คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ FC นะครับมิตรรักที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาจุดธูปขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ 4 สิงหาคมแล้วนะครับผมพศ 2568 ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่อยู่ในช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับประจำวันศุกร์นะครับที่ 1 ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ตัวเด่นของแอดได้ 2 กับ 4 นะครับข้อสอบออก 852 นะครับ เด่น 2 เจาะ 5225 แอดก็ขอมอบ 25 นะครับประเดิมเดือนสิงหาให้ FC พี่น้อง ได้เต็มอกเต็มใจตัวเจาะด้วยนะครับผมทั้งตัวเด่นตัวเจาะนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ออกพร้อมกันกับข้อสอบลาวพัฒนานะครับ ก็ออกวันศุกร์เช่นกันสำหรับลาวพัฒนานะครับ เม็ดเดียวของแอดได้อยู่ที่ 6 นะครับ ก็เจาะ 7667 นะครับ เม็ดเดียว 6 เจาะ 67 นะครับ เด้งๆนะครับข้อสอบขนมไทยนะครับ ขนมลาวนะครับ ก็มาตามนัดตามสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็อยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ ผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับ จะเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาคาถาขอโชคขอหวยจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักรวัติยสัง มหาจักรวัติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาจริยายนสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมหัง นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยะตีทังหูรูหูรูสวาหายะ สาธุ ครับผมเลขธูปนะครับ บารมีนะครับ หลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้ว แอดมินก็จะของดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ลุ้นด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวด ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปก็สามารถไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องชอบในทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ชีวิตรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ